ใช่
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็ สวัสดี FC ช่องแมวกินปลา Channel ด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆนะครับ และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาตกปลาอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ผม หมายของไต๋เผือกครับ ก็ น้าเผือกก็นั่งอยู่ทางนี้นะฮะ มาต้อนรับ พวกผมครับ ก็วันนี้ผมมากับน้องอ้ำครับผม
สวัสดีครับผม
ครับน้องอ้ำ แล้วก็ น้าอิดครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็ นะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนครับนาดี้ครับผมในช่อง Animal Present นะครับผม
ต้องเห็นทุกคนใช่ไหม โอเค
ก็หมาย อันนี้หมายเนี่ยเป็นหมายเกาะนะครับ คือไม่มีต้นไม้เลย เป็นหมายที่ ปลากินดีมากครับ เมื่อกี้ตีไปกันเนี่ยครับเบ็ดข้างหลังอะยังไม่ครบเลยนะตีกันแค่ไม้แรกก็ได้สบายประมาณ4 โลแล้วครับ1 ตัว ก็ อ้วนๆเลยนะผมวันนี้ก็มีกับข้าวแล้ว ก็ เดี๋ยว มาติดตามรับชมนะครับ ว่าทริป
3 วัน 2 คืน
3 วัน 2 คืนของเรานะ จะได้ปลากี่ตัวแล้วก็มีปลาอะไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวให้นะเผือกฝากเบอร์โทรไว้เพื่อท่านผู้ชมนะอยากมา ลองหมายนี้นะครับผม ก็ให้นะเผือกฝาก บอกหมายเลขโทรศัพท์หน่อยครับผม
082-220-2304 ครับ
โอเคครับ ก็โทรมาสอบถามนะเผือกได้นะครับผม หมายมี หลายที่มากฮะ
ครับ มีไม้เกาะไม้แพครับ
อ่อยทุกหมาย
มีทั้ง ใช่ครับอ่อยจริงอ่อยหนักครับผม เพราะว่าปลาที่ได้มาเนี่ยโหอ้วนอ้วนอ้วนมากเลยอ้วนตุ๊บเลยครับผม
อ้วนลำอ่อย
ก็นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ผมอยู่ณตอนนี้นะเป็นหมายเกาะ
ก็ดูมัน
นี่ครับผม
ใช่ ใช่ว่า
โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานนะครับผม กินข้าวสวยนะครับ ไม่ใช่ข้าวต้ม
นี่ครับ
สหาย
ดูเม็ด
โอเคครับ
เนี่ยประมาณนี้ครับ ถ้าประมาณนี้ก็จะเอาไปดงครับ
นายอิดนายอิดนายอิดผมมาจับไฟหน่อย
เราจะดงด้วยกัน
จับไฟสักคนหนึ่ง
ขัดหม้อครับ
ทุ่มมาแดก แล้วก็อีกทีนึงก็เที่ยงคืนแล้วก็เช้า ตี 4เนี่ยชอบจักแหละเวลาเนี่ย มันอาจจะเงียบๆนะปลามันเข้ามา ก่อนแพงกว่านี้ ก่อนแม่งโล500-600
ถูกบ้านเรานี่
อ๋อไปขายข้างนอกที
ใช่ใช่ แล้วแมวพอนี่
ผมไปเขาแหลมมาริมข้างทางนี่เต็มไปหมด
พอแล้ว
ไม่ต้องคนเดี๋ยวข้าว นี่
นี่ครับโอ้โหต้มไก่ ใส่เครื่องใส่เลยป่ะ
ใส่เลยครับ นี่คือการชีวิตเอาตัวรอดในป่าใหญ่นะครับ
ที่ไหนครับผม
ที่ณเขื่อนศรีนครินทร์นะครับไต๋เผือก
อ๋อจังหวัดอะไรฮะเนี่ย
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อ้าว
มันวิเศษมากเลยจอร์จ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เป็นอะไรที่วิเศษมากเลย วิธีการเอาตัวรอดในป่าใหญ่นะครับ
รอดอยู่กับแดด
มา ลืมก่อกองไฟเมาคีแล้วครับ
ต้นไม้พวกตรงคาพวกอะไรน่ะได้ บ้าคกก็ใส่น้ำล้างไว้ดิแล้วก็น้ำไม่ใส่ผักที่หลัง
แมวแล้ว
แค่ผัดพริกก็หอมแล้วอ่ะ ผมชอบตอนเพื่อนผมทำข้าวนะครับ เขาจะใส่รอยยิ้มลงไปด้วยนะ
ใส่ใจด้วยครับ
ใส่ใจได้แต่มองนะครับ
ใส่ทองก็หมดตัว
10 บาทเอาเป็นมันเอาไปแล้ว <laughs> นะนี่
เริ่มใหม่
นี่อะไรครับ เมนูนี้
ผัดกะเพราหมูครับ
กี่ชั้นครับ
หมูป่า
อ๋อหมูป่า
ไม่ใช่หมู ไม่ใช่หมูป่าหมูป่านะผัดกลางป่า
อ๋อโอเค
ผัดหมูกลางป่า
กลางเขื่อนไม่ใช่เหรอ
กลางเขื่อนครับ
เมนูนี้คือกะเพราหมูกลางเขื่อน
ใช่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เคยกล่าวไว้ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เคยกล่าวไว้นะครับ
ว่าไงครับ
กินได้ก็กินนะครับกินไม่ได้ก็เททิ้งไป
เสียดายนะอย่าไปเทเลย
แต่ชั่วโมงนี้ครับ
อะไรก็แดกแดกเลย โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยทีเดียวนะครับผม
เดี๋ยวแตก
ข้าวทุกจาน
มา
อาหารทุกอย่าง
ว่าถ้าปลากินตอนกินข้าวอ่ะ กระจาย
ต้องดูว่าของใคร
มาครับท่านผู้ชมครับมาทานข้าวกันครับผม ข้าวมื้อกลางวันและมื้อเย็นทีเดียวเลย
รวมไปเลย พอมาถึงตื่นเต้นอยู่ปลากิน
หอมว่ะหอมกว่าไอ้ต้มยำ
เดี๋ยวดูแมลง
เด็กเท่ ร้อน ร้อนข้าวแบบ
เราหิวหรือว่าอร่อยนะ
หิวนะอร่อย
เอาแล้วครับผมเสียงลอกออกแอด
เอาไหม
เข้าต่อ
นี่สาย
นานๆจะแวะสักที
กดเนี่ย
นี่ขนาดไวแล้วเนี่ย
มาพี่ดึงเดี๋ยวให้ปล่อยกัน
ปล่อยมันเผื่อมันออกเผื่อมันออก
ไม่ออกหรอก
ปล่อยไว้มันทำอะไรไม่ได้
โอ้เสียดายไม่น่าเข้าต่อเลย
สัตว์เล่นตอนเผลอนี่คุยอะไรกัน
โอ้กำลังนั่งฮาๆอยู่เลย
กูเตะคกกระจุยเลย
เฮ้ย ครบแปดนะ
ดีไม่เตะมีด เฮ้ย power bank ไปไหนวะ
เฮ้ยอันนี้กินไก่เนี่ยอันนี้ตีก็หมดรอบเลย
บอกแล้วเดี๋ยวคืนมา ใครมา ว้านี่แหละ อ๋อเหรอ เล็กเลย โอ้แม่งดึงอย่างนี้ ผมมองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บเลย
โอ้โหมืดมาก
อยู่ปะ
ไม่รู้
ให้ลองมันเช็คหน่อยอยู่ปะ เดินมา
อาจจะเป็นปลากดหรือเปล่า
เฮ้ยมีปลาเล็กเหรอ
เกี่ยวอะไรมา
ไหนอะปลา
อ้าวไม่ใช่นะ
โหดึงเฮ้ยมันกินหอยอ้ำอยู่คนเดียวเฮ้ย
กินได้เดือนด้วย
นี่อะไรวะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้ำ พี่ได้ยินเสียงหมูป่าร้องว่ะ
บ้าอึ่งอ่าง
อึ่งอ่างเหรอ เดี๋ยวขอเดินไปดูตามเสียงก่อนนะ
เอาหูไฟไปด้วยปะ
ไม่ต้องเดี๋ยวมันตื่น ดูแล้วดุด้วยตัวเนี้ย ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งดัง
ถูก
อันตรายอันตราย ถอยให้ดีกว่า
ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ เอาใหม่
เช้าเมื่อคืนนะครับเราได้ปลากด มาอีกหนึ่งตัวนะครับ
วิ่งรอบแอปเลย
โอ้เช้านี้เรามี
ต้มยำแล้ว
ต้มยำปลาปลากดนะ4 คน <laughs> พอกินไหมเนี่ย โอเคครับผม
ฮัลโหลก็ ต้องอะไรวะ เติมเข้าเบอร์โทรเนี้ยไม่ใช่เติมเข้าบัญชี
สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับเป็นวันที่2ของทริปนี้นะฮะ ก็เมื่อคืน ก็มีเหตุการณ์ หลายอย่างนะครับเกิดขึ้นมากมายเลยนะฮะ มีปลากิน ติดตอขาดไปแล้วก็ได้ปลาขึ้นมาด้วยครับ 2-3 ตัวนะเป็นปลากด คือเรา เอาไส้เดือนเนี่ยมาเกี่ยวเหยื่อเพิ่มขึ้นไปนะครับ ดูเหยื่อที่ใช้นะครับเหยื่อที่ใช้ในทริปนี้นะฮะ ก็เป็น ลำเปล่านะครับ เป็นลำข้าวหอมมะลิเนาะ
ใช่
แล้วก็
ลำที่เขาใช้อ้อย
ใช่แล้วก็เป็น นาดี้เขา เอาไอ้นี่ฮะ
ข้าวโพด
ข้าวโพดครับข้าวโพด ที่เป็น ข้าวโพดแห้งที่เขา แยกเม็ดออกมาจากฝักแล้วแล้วก็เอามาแช่น้ำนะแล้วผสมลงไปด้วยนะสำหรับทริปนี้ เห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นพวกข้าวโพดแช่น้ำ นี่ โอเคครับผม ติดตามผลงานกันอีก หนึ่งวันหนึ่งคืนครับ ต้องได้นะได้ดีนะ
เมื่อคืนพักเพลินเต็มที่แล้ว
โอเควันนี้เราจะพร้อมลุยเต็มที่ฮะ ไปนะฮะ
วาง
เมนู สวายแดดเดียวนะกำลังจะไปสังหารโหด นั่น คือ
อ๋อ
อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะมันคืออะไรครับผม
ขึ้นบ่อย เมื่อกี้ขึ้นหน้านี่เลยตรงกลาง
ใกล้ๆเนี่ย
ใกล้เกินเนี่ยเลยไอ้กอนี่ไป จากฝั่งประมาณ15 เมตรขึ้น หน้าเบ็ดเลยไม่สนใจเหยื่อกูเลยวะ
รอบแรกของ
มีหรือเปล่าเนี่ยปลา
ปลาตัวแรกของรอบเช้า ปลาตัวแรกของรอบเช้านะ
เหมือนมีแต่หญ้าวะ
ปลาอะไรไม่รู้กระมัง
เฮ้ยมีกระมังด้วยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหกระมังตัวใหญ่
โอ้เอาแล้วเขาบอกไม่มีกระมังที่นี่
นี่
มังเลย ครั้งที่แล้วมาไม่เคยเจอเลยครับกระมัง
ปลาอะไร
พี่ เชื่อย่างผมบอกแล้วกินแน่ๆ
แดงแดงดำนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกระหนกแล้ว
อยู่แล้ววัดเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอา ยังตัวแรก อยู่ไหม โหตอแดดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสวิงสวิง
แน่ว่าใครว่างสวิง โอ้ยเอาสวิงเอาสวิงลงไปน้ำ เยอะปล่อยดิปล่อยดิปล่อยดิเอาสวิงลงปลาลงไปนะดูตัวเองด้วยพี่ หัวเป็นไรวะเนี่ย อ่ะเอาอีกก่อน
มาแล้วครับผม ปลาตัวที่สองครับ แห่งการรอคอยของเรานะทริปนี้นะโหย
เฮ้ ย นี่ครับ